สวัสดีสมาชิกครับ มีรถใช้งานมาฝากหนึ่งคันนะครับ รถสวยๆ สภาพงามๆ นางฟ้ามาฝากเลยครับ หน้าเดิมท้ายเดิม การันตีไม่มีชนหนักกับ Toyota Yaris ทรงนี้สุดฮิตแน่นอนครับ กับ ห้า ประตูทรงนิยม รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำสีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ครบ ใช้งานได้ยาวครับ ชุดแต่งรอบคันตัว Limited ปี สองพันหก มือเดียวป้ายแดง สภาพสวยๆนะครับ ถ้าท่านใดกำลังหายาริสนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทโปรโมชั่นราคานี้เลยครับ ผ่อนได้ สามพันห้าร้อย โดยประมาณนะครับ ผ่อน หก ปี เน้นใช้งานทนทานดูแลง่ายใช้ได้สบายครับ กับทรงสวยๆสุดฮิต จัดทรงลงล้อมาเรียบร้อยนะครับ ชุดแต่งรอบคันมาจากโรงงาน ใครที่กำลังหาใช้งานนะครับ เช็คชมดูรถมินบุรี บริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ถ้าใครชอบรีบจับรีบจองรีบตัดสินใจนะครับ รับประกันได้รถแน่นอน เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ครับคันนี้รถสวยสภาพงามๆนะครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมอะไร เราคัดและเก็บงานให้เรียบร้อย คัดสวยมาฝากคัดดีมาส่งครับ ใครที่กำลังตามหานะครับ คัดไม่เป็นเช็คไม่เก่งดูไม่ได้ เราช่วยคัด เราช่วยเช็ค การันตีครับ รับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับ รถภายในสวยๆนะครับ ใช้งานแล้ว สองแสนสามหมื่น กิโลเมตร ไม่แท้แน่นอน คันนี้แจ้งว่าเคยติดแก๊สนะครับ ถอดออกแล้วนะครับ เช็คเรียบร้อย ไม่มีอะไรที่ต้องซ่อมครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ครับ ใช้งานได้ยาวแน่นอนนะครับ ทนทานดูแลง่ายไว้ใจได้ครับ ถึงจะเคยถอดแก๊สแล้ว แต่โดยรวมคือใช้น้อยมากๆนะครับ และเป็นมือเดียวด้วยครับรถสวยพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบถูกต้องนะครับ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำหน้าเดิมท้ายเดิม รถสภาพนี้ถูกใจโทรเจรจาสอบถาม บ้านไกลจัดส่งให้ได้ครับ สวยสมบูรณ์มาเช็คมาชมดูรถทดลองขับได้เลยครับ มินบุรี มาชมแล้วโดนแน่นอนนะครับ ตั้งใจมาได้เลยครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทโปรโมชั่นนี้สำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ รถสวยรถคัดรถเช็คแล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลจะโดนโกหกหมกเม็ดนะครับ ประเด็นคือถ้าไม่สวยจริงไม่ดีจริงใช้งานไม่ได้ ผมก็ไม่ซื้อมามานำเสนอแน่นอนนะครับ ฉะนั้นสมาชิกเช็คชมดูแล้ว ถูกใจโทรเจรจานะครับ อยู่ใกล้ก็ไปเช็คไปชม อยู่บ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง แอดมินการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้เลยครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบยางดอกเต็ม มาชมมาเช็คโดนแน่นอนนะครับ ถ้าท่านกำลังหานะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ แอดคัดและเช็คเรียบร้อยนะครับ ถึงจะติดแก๊สถอดออกเรียบร้อยไม่มีปัญหากับ โตโยต้าแน่นอนนะครับ อะไรการซ่อมบำรุงดูแลง่ายๆนะครับ ตัวนี้ทนทานดูแลง่ายก็เป็นตระกูล Vios นะครับ Vios ทนแบบไหน Yaris ก็ทนแบบนั้นนะครับ เขาโครงเดียวกันนะครับ แค่เปลี่ยนรูปร่างนะครับ มาชมมาเช็คดูได้ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์แบบนี้ถูกใจ โทรเจรจาเข้ามาได้เลยครับ จัดส่งให้ทั่วไทย Toyota Yaris มือเดียวป้ายแดง